สวัสดีนะครับผมเจเตอร์ครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับใครครับคุณบิ๊ก
อะไร อยู่กับผมครับ
แล้วก็เราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง <laughs>
คุณนะทำผมให้ผมเริ่มต้นใหม่
อี พี ที่แล้วล่มสลายแบบจมๆเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองแป๊บ โอเคครับผมเปลี่ยนมุมมองเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้เราก็จะมาแบ่งแยกภารกิจกันนะคุณบิ๊ก
อันนี้อันอันนี้คือเพื่อนใหม่นะครับ
<laughs> เพื่อนใหม่แต่ตอนกลางคืนมันจะกัดเรานะคุณบิ๊ก
แอบเขาอยู่เนี่ย หรอ
เออแมงมุมมันกัดเราแค่เฉพาะตอนกลางคืน
โอ้ยไม่ใช่ละอ่า คุณ ไหนคุณบอกกัดกลางคืนว่าคุณ
เฮ้ยคุณอย่าแย่งไม้ผมดิ
โอ้ย มาดิมาดิ นี่เรียบร้อย
<laughs> คุณตายเพราะแมงมุม
โอ้เกินไหนวะเนี่ยโอ้โห
มาเดี๋ยวผมฆ่าให้ โอ้แค่นี้แมงมุมก็ฆ่าไม่ได้
โอ้ยคุณมันส่งที่เกิดใหม่เลย อ่ะ
ไปครับคุณโดนฆ่าแมงมุมให้ โอเคฆ่าเสร็จละ แค่นี้ก็ฆ่าไม่ได้แล้ว
คุณมาหาทางกลับไม่เจอมันสุ่มที่ใหม่ผม
เอาเอาง่ายๆตอนนี้อ่ะผมว่าเราต้องแบ่งแยกกันผมจะลงถ้ำส่วนคุณก็ ไปหาไปไปตัดไม้ ทำลายป่า
แล้วผมจะกลับมาเจอคุณยังไง
กลับทางนั้นแหละกลับทางไหนก็กลับทางนั้นแหละ ยังไม่ใช่เวลาถามตอนนี้
คุณ ผมไม่รู้ผมอยู่ไหน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือถึงเวลาที่เดี๋ยวผมต้องไปขุดถ้ำนะคุณบิ๊กส่วนคุณก็ต้องไป
โอ้
เอ่อตัดไม้
แล้วแต่เธอแล้วแต่เธอแล้วแต่เธอ ผมเกิดไหนวะเนี่ย
ผมไม่รู้ เออแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนนะคุณบิ๊กโอเคไหม
ครับครับ
ส่วนผมก็ขอเก็บของพวกนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะลงถ้ำแล้ว โอเคครับทุกคนสิ่งแรกที่เราจะคราฟกันก็คือ ที่ขุดเพื่อที่จะลงถ้ำส่วนคุณบิ๊กผมก็ให้หน้าที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณบิ๊กคุณก็ต้องไป ขุดไม้ตัดไม้ทำลายป่านะครับผมส่วนผมก็จะไปลงถ้ำหาเหมืองหาแร่เพื่อกอบกู้สถานการณ์ที่เราพบเจออย่างวิกฤต
เพราะว่างั้นเรามันไม่ได้จน
เพราะเราเจอสถานการณ์นี้อย่างวิกฤตอย่างไม่น่าเชื่อ
ผมกลับยังไงอ่ะ
นั่นยังไม่ใช่เวลาถาม ผมขอผมกำลังคราฟที่ขุดเหล็กอย่างมันที่ขุดนี้แล้วผมเสียดายที่ขุดเหล็กผมอุตส่าห์คราฟที่ขุดเหล็กมาด้วยนะท่าน
ใช่ครับ
แบบไม่ไม่ตอนนี้ผมยังอันนี้อยู่อ่ะผมก็มีที่ขุดเหล็กด้วยผมเสียดาย เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะขุดให้มันแบบใหญ่โตขึ้นแล้วกันนะคุณบิ๊กโอเคไหม
แล้วแต่คุณ
แล้วก็ปัญหาที่จะพบเจอต่อไปนี้ก็คือไม่มีไฟในการลงเหมือง เพราะว่าไม่มีฐาน
นี่
นะครับ
นี่
คุณหาไม้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย กลับบ้านมาก่อนได้ไหม
คุณหินอยู่แป๊บนึง
ผมให้คุณตัดไม้ หินมีที่บ้านอยู่หกสิบสี่อัน คุณจะเอาอะไร
คุณผมหาทางกลับไม่เจอผมมาเกิดที่อื่นเลย
โอ้ย คุณตัดไม้แล้วเดี๋ยวผมไปรับ เดี๋ยวผม ที พี ให้
รับยังไงโอ้โห เอาคุณรับถูกเหรอ
โอเคครับทุกคนผมขออนุญาตนะครับทุกคน เพราะว่าคุณบิ๊กเขาหาทางกลับบ้านไม่เจอ ผมขอเสกคุณบิ๊กมาณที่นี้ด้วย <laughs> โอเคครับทุกคน ตอนนี้คุณบิ๊กก็ได้มาแต่ไหนแล้ว
โอ้โหคุณ คุณ
โอ้โหกว่าเดิม เดี๋ยวนะ โอเค เอ้า บ้านเราอยู่ไหนอะ
ทำอะไรผม
บ้านเราอยู่ไหน
คุณก็ผมบอกไงว่าผมหาทางกลับไม่เจอ
นี่ไง อยู่ทางนี้ไง ไม่ใช่เหรอ
ไหน ไม่ใช่
เอ้า แล้วอยู่ไหนอะ
หืมหืมหืม
เดี๋ยวเพิ่งผมโหลดอะไรเนี่ย
ว้าผมคุณไปว้าผมไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนั้น น่าจะฝั่งนั้นนะ ใช่ไหม
หรอ
ไม่รู้ นั่นไง ใช่ ฝั่งนี้ไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นั่นทำใคร
อันของคนป่า
อะไรวะ บอกหาทางกลับไม่เจอ โอ้ย
ไปเร็ว
อันนี้ทำใคร
ทำผม โอ้โหอะไรเนี่ยคุณเข้าไปดิคุณเข้าไปดิ
ยังเละเป็นโจ๊กเลย
โอ้คุณ คุณทำอะไร
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ดี ไม่รู้อดี
ไม้ที่ผมขุดมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็กลับบ้านมาพร้อมหน้าพร้อมตานะครับทุกคน ออก ออกดิ
ด่าผมมาด่าผม
ออกดิ
ด่าผมด่าผม
ออก จะวางเตียงนอน ออกดิ เออ
ด่าผมมาด่าผม ขอนอนหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงสิ
นอนไม่ได้อะ
จะรีบไปไหนผมไม่มีดาบนะคุณบิ๊ก
โอ้ดาบผมระเบิด
<laughs> คลิปเปิด
คุณแบบโอ้ดาบเหล็กโอ้โห
เอ้าดาบเหล็กเหรอผมนึกว่าดาบหินผมมีดาบหินอยู่นะ เออว่ะ โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้ซ่อมบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณบิ๊กผมบอกคุณผมสั่งคุณทำอะไร
ให้ไป ให้ไปตัดหิน
ตัดหินบ้า
<laughs>
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็เผลอลบ monster ออกเพราะฉะนั้นผมก็ขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับทุกคน เล่น normal
เอาขึ้นมาแล้ว
โอเคครับ โอเคครับทุกคนก็ตัดภาพไปตอนนี้แล้วกัน เพราะวุ่นวายจริงๆครับทุกคนผมขอโทษด้วย
โอ้
ผมสั่งให้คุณไปตัดไม้ เอางี้คุณผมให้คุณเลือกคุณจะตัดไม้หรือว่าขุดหิน
ตัดไม้
ถ้าขุดหินคุณต้องขุดลงไปลึกๆเลยนะ
โอ้โหตัดไม้ตัดไม้
ปลาใครเนี่ยโอ้ เมล็ดใครเนี่ย เหยื่อแมงมุมใครเนี่ยขนแกะใครเนี่ยต้นไม้ใครเนี่ยเนื้อซอมบี้ใครเนี่ย โอ้ที่ขุดไม้มาทำมะเขืออะไร โอเคครับช่วงนี้ก็เกิด
ก็เด็กก็เด็ก
จะกำลังเก็บของอยู่ ผมกำลังอุตส่าห์ตั้งใจเรียงของอยู่เลย กินเนื้อก็กินเนื้อดิบมันมีเนื้อหมูสุกอยู่นี่ เฮ้ยจะกินเนื้อดิบกันทำไมวะ ผมเหนื่อยกับคุณบิ๊กว่ะ ทุกคน ผมจะกดเตาเผา โอเคครับทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะไปขุดรอแล้วกัน เดี๋ยวผมคิดว่าทางเข้าตรงนี้ผมควรที่จะเออขุดเพิ่มครับทุกคน ผมก็จะขุดเพิ่มกันเลยครับทุกคน ครึ่งหัวใจเองคุณทำอวดอะไรเนี่ย
คุณคุณคุณกลับมาบ้านด่วนๆเลยคุณกลับมาด่วนๆเลย
คุณอยู่ไหน
ผมอยู่บ้านตอนนี้ผมอยู่บ้าน
ผมกำลังไปบ้าน ผมขุดถ้ำอยู่ไง ผมขุดถ้ำลงมาลึกขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะขุดลงไปในเบสล็อกแล้วผมก็จะนี้
ขึ้นมาคุณขึ้นมา คุณขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
คุณได้ไม้มากี่อัน ผมถามแค่นี้เลย
ๆผมเกือบตาย
มีซอมบี้อยู่ใกล้ๆ ไปผมจัดการเอง
นอนมานอน
ซอมบี้ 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 แม่ เออ skeleton มา skeleton มา
คุณเออเอ้ย
ปิด ปิดไว้ได้ไหม เดี๋ยวค่อยปิด ค่อยปิด ลองนอนดูสิ นอนได้ นอนได้ นอน นอน นอน
คุณ ไม้ผมใส่ไปแล้วคุณไม้ไม้ผมใส่ไปแล้วไม้ผมใส่ไว้ในนี้ไม้ผมใส่ไว้
โอเค เอามาให้หมด ดีมาก ผมกำลังจะตายแล้วเนี่ย ขาดไม้ เอาครึ่งหนึ่งไปเผา โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมอบ เอ่อ ภารกิจบนภาคพื้นดินให้กับคุณบิ๊ก ส่วนผมจะเข้าถ้ำ เพราะว่าผมเป็นคนชอบถ้ำมาก
ผมจะไปหาหมู่บ้าน
ๆ ผมให้คุณสร้างบ้านอยู่บนถ้ำเราเนี่ย
โอ้ผมขอหาหมู่บ้านก่อน
คุณตัดไม้แล้วคุณก็มาสร้างบ้านอยู่บนบ้านหัวเราเนี่ย แล้วก็ไปหากระจกหาทราย
หาหมู่บ้านก่อนขอหาหมู่บ้านก่อนหาบ้าน
คุณหาหมู่บ้านแล้วคุณจะทำอะไร
แล้วก็หาหมู่บ้าน
เอาแล้วคุณจะทำอะไรกับหมู่บ้าน หมู่บ้านมันไม่ใช่ที่อาศัยเรา โดนซอมบี้บุกไปก็แพ้แล้วหมู่บ้าน
แล้วก็ไปนอนนอน นอนที่หมู่บ้าน
เอาแล้วคุณจะเกิดที่หมู่บ้านเหรอ คุณอยากเกิดและโตที่หมู่บ้านเหรอ
ใช่แล้วใช่ผมผมจะไม่กลับมา
ได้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 เดี๋ยวผมคุมที่นี่ คุณไปคุมที่หมู่บ้านนะ ถ้าคุณไปคุมที่หมู่บ้าน ผมต้องได้เห็นการที่คุณได้ไปทำฟาร์มเหล็กที่นั่น โดยการที่คุณต้องไปจูงหมู่บ้านมาแล้วก็ทำฟาร์มเหล็กที่นั่น ถ้าคุณจะไปอยู่หมู่บ้าน แบบนั้นทำได้ แต่ว่าถ้าคุณไปอยู่เฉยๆผมไม่ให้คุณไป ทุกคนดูดิ ระหว่างที่คุณ บิ๊กไปหาหมู่บ้านกับผม ขุดเหมือง แล้วดูผมเจอเพชรก่อนคุณบิ๊กอีก โอ้โห ทุกคนดูแล้วกัน คุณบิ๊กเขาทำอะไร เนี่ย ผมเจอทั้งลาพีชทั้งเพชรเนี่ย แล้วดูสิ ตอนนี้เขากำลังสู้กับซอมบี้อยู่ เดี๋ยวเขาก็จะตายกลับมา ทุกคนรอดู โอ้ย เหลือจะเชื่อคุณบิ๊ก
โอ้ย
ไปหาไม้มาห้าชุด ผมสั่งตั้งแต่ต้นคลิปจนจะท้ายคลิปแล้วนี่ จะจบคลิปแล้วคุณบิ๊ก ไปหาไม้มาห้าชุด
หายอยู่หายอยู่
แผนการในคลิปต่อไปก็คือผมก็จะขุดแล้วก็สร้าง เออ สร้างเหมืองในถ้ำ อีกทีหนึ่งก็คือผมจะสร้างเป็นอันนี้ขึ้นมา เป็น เอ่อ ที่ใหญ่ๆขึ้นมาในเหมืองแห่งนี้ ผมก็จะขุด ทุกบล็อก ใช่ครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะสร้างขึ้นมา แบบนั้นแหละ ส่วนวันนี้ผมก็จะขุดให้มันถึงเบดล็อกก่อนแล้วกัน ถือว่าเป็นเป้าหมาย ในคลิปนี้ก็ได้ อยู่หรอก มั้ง เจออะไรเนี่ย
อืม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เจอ
อืม
bedrock เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แล้วตอนนี้คุณบิ๊กก็ได้ผจญภัยอยู่กับสัตว์โลกที่น่ารักทั้งหลาย
ไปดิ
กระดูกเก็บไว้เลยนะ เก็บไว้ให้หมา ระหว่างนี้ผมก็ขอในการขุดต่อแล้วกันสักนิดนึงนะครับทุกคน หลังจากที่เราไปคิดอีกแล้ว
เอ้ยเกือบตายเนาะ
งั้นก็ ตัดไปกันหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมรอคุณบิ๊กเขาได้ไม้ตามที่ผมบอก
เฮ้ย
ห้าชุด
อันนี้มันพิษเหรอโอ้เกือบตาย
ผมว่าเดี๋ยวผมขุด pickaxe นี้พังได้เดี๋ยวผมขึ้นไปหาคุณบิ๊กเลยดีกว่า โอ้ยผม โอ้ยผมไม่ค่อยไหวกับคุณบิ๊กเท่าไหร่เลยวะ เห็นคุณบิ๊กแล้วเหนื่อยเลย คุณบิ๊ก
เออ
ถ้าเช้ามาคุณต้องไปหาไม้นะ โอเคไหม ผมถึงจะไปนอน
โอ้ยให้ผมตัดยังไง
ถ้า ถ้าผมไปนอนแล้วเนี่ย ตื่นเช้ามาคุณต้องไปหาไม้นะ โอเคไหม โอเคไหมคุณบิ๊ก แล้วคุณก็มาคาบเล่นอีกแล้ว โอ้ย
น้องสาวก่อนไว้แล้วผมไม่มีของ
ไม่เป็นไร ผมจะให้โอกาสคุณ เพราะผมเป็นคนที่เมตตา
ใจร้ายมาก
ผมเป็นคนที่เมตตาต่อสัตว์โลกทั้งหลายด้วยเถิด
โอ
แน่นอ้น
ยจะหาอันนี้นะหาพูด
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขอกันไปเลยนั่น เดี๋ยวผมจะ เอ่อ คราฟของสำหรับคุณไปทุกอย่างเลย เพื่อที่จะให้คุณไปเตรียมพร้อมสำหรับการสำรวจเป็นอย่างยิ่ง
เอผมไปละ
เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่ง คุณรอผมแป๊บนึง
อะไร
คุณไปตัด
อะไร
ตัดไม้รอแล้ว เดี๋ยวผมก็จะคราฟของสำหรับการจากร้านยิ่งใหญ่ของคุณบิ๊ก เพื่อที่จะคุณบิ๊กจะได้ไปเดินตามล่าความฝัน
ครับคุณหนึ่งให้ที่ให้ผมไปเป็นคนป่า
เอาผมให้คุณไปเดินล่าตามความฝันไง
แล้วความฝันผมคืออะไร
อะไรเนี่ย ไม่รู้ <laughs> ความฝันของคุณคือคุณจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้
โอเคครับใช่ใช่
<laughs> เพราะว่าคุณบอกคุณใฝ่ฝันว่า
จะเป็น
คุณจะเป็น
จะเป็นลูฟี่ครับ
ราชาโจรสลัดให้ได้ เห็นคุณบอกมาอย่างนี้
อ๋อโอเค คุณมืดแล้วผมขออยู่ก่อนนะงั้นอ่ะ
ได้ได้ได้แต่ว่าผมขอเวลาแป๊บนึง โอเค โอเค โอเคคุณกดนอนเลยผมขอเวลาแป๊บนึง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเพิ่งเอาไปนะ
เพราะว่า ก็ครับก็ครับ
โอเค โอเคครับทุกคนนี่ก็คือสิ่งของที่ผมจะเตรียมให้คุณบิ๊ก คุณบิ๊กเชิญเปิดดูได้เลยครับผม
เป็นปิดเลย โอ้โห โอเคครับ
โอเคครับส่วนวันนี้เราก็จะขอให้คุณบิ๊กปิดคลิปเลยพร้อมกับการจากลาของคุณบิ๊กที่คุณบิ๊กจะไปที่อันแสนไกล คุณบิ๊กเชิญ
ปิดเลย
ปิดเลยครับผม
เอ่อจบเกมแล้ว
เอาบอกอะไรก่อนสิ <laughs> เอา
เอาบอล
เอาบอกอะไรก็บอกบอกมาอ่ะอ่ะบอกมาเลย
อ่าคือหนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับ
โอ้ย โอเคครับทุกคน
ติดตาม
ฝากติดตามนะครับผม แค่นั้นแหละ บ๊ายบายครับผมทุกคนระหว่างนี้คุณบิ๊กก็จะแยก้จากออกไปแล้วเย
เย เฮ้ยคุณเหมือนกัน
้ <laughs> ไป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 
โอ้โห แต่เล่นมุมเนี้ย
ไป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 